สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มีของเล่นมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเป็น อุปกรณ์ดูดน้ำนะครับเป็นเครื่องดูดน้ำนะครับ การใช้งานของมันก็จะเหมือน ระบบเดียวกับกาลักน้ำนะครับ จุ่มเข้าไปในถังนะครับแล้วก็ ทำการเขย่านะครับ เดี๋ยวน้ำมันจะไหลมานะครับ ก็เขย่าอย่างนี้ครับ นี่นะครับเดี๋ยวน้ำมันก็จะไหลนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับไปทดลองทำกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันครับว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูเครื่องสูบน้ำนะครับ ไม่ใช้ไฟฟ้าไม่ใช้น้ำมันกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มีข้อต่อตรง4หุ่นเกลียวนอกนะครับ1อันนะครับ ข้อต่อตรง4หุ่น1อันครับ แล้วก็ ผมตัดท่อมา4หุ่นนะครับ15เซน1อัน อันนี้5เซน1อันนะครับ แล้วก็จะมี ยางในนะครับ ยางในรถมอไซค์รถจักรยานอะไรก็ได้นะครับผมแล้วก็ยางวงครับ เดี๋ยวเรามาทำการประกอบกันเลยนะครับ แล้วก็มีผมใช้เป็น สายยาง1เส้นนะครับผมซื้อมา1เมตรนะครับจำนวน1เมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการประกอบกันเลยนะครับ อันแรกเลยแล้วก็ วัด ตัดนะครับ วัดตัดยางในนะครับ ตัดตามเส้นที่เราขีดไว้เลยนะครับ ตัดมาเราก็จะได้แผ่นวงกลมอย่างนี้นะครับ1แผ่น เราจะนำมาใส่กับ ท่อ4หุ่น5เซนนี้นะครับที่เราได้ตัดไว้นะครับ แล้วก็จะนำมาประกบ ไว้แบบนี้นะครับ ก็ใส่ยางครับ ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับให้มันมินๆหน่อยนะครับแล้วเราก็เอาข้อต่อตรงนะครับมา สวมเข้าไปเลยนะครับ สวมเข้าไปนะครับ ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม ก็ตัด ยางออกนะครับ ฝั่งนี้เราจะเอาเป็นทางดูดน้ำนะครับ เราก็สวมตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ ก็ใส่ ข้อต่อเกลียวนอกนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ใส่สายยาง ข้อต่อที่เราใส่เราจะไม่ทากาวนะครับ เพื่อที่เราจะถอดออกได้นะครับ เวลาเราไม่ใช้งานแล้วนะครับ เราก็สามารถถอดเก็บไว้ได้นะครับผม นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าต่างมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรานำไปทดลอง ดูดน้ำกันเลยนะครับ ดูซิว่าจะออกดีไหมนะครับ จะสามารถลักน้ำจากถังได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ หลักการใช้งานของมันนะครับ ก็ จุ่มลงไปในถังน้ำนะครับ แล้วก็เขย่าครับ นี่เห็นไหมครับ ตอนนี้ น้ำไหลแล้วนะครับ เราก็เอาไว้สำหรับกรอกน้ำก็ได้นะครับ จะเห็นว่าน้ำไหลแรงมากเลยนะครับ เครื่องสูบตัวนี้นะครับ เราก็สามารถเอาไป ดูดน้ำมันจากถังได้เลยนะครับ เวลาเราดูดน้ำมันจากถังนะครับ เราต้องใช้ปากดูดนะครับ เราดูดทีไรจะเข้าคอเราทุกทีเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มีเครื่องดูดน้ำมันแบบใหม่แล้วนะครับ หลักการใช้งานของมันคือต้องดูดน้ำ จากที่สูงนะครับ ลงที่ต่ำเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่า เราเอาน้ำ จากที่ต่ำขึ้นที่สูงไม่ได้นะครับ แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ